สัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ กราบ สวากขาโตภะคะ
38 มงคลชีวิต หลักปฏิบัติมงคลของคนดี นำเรื่อง เมื่อเราย้อนไปดูในสมัยชม
วิทยุธรรมะสุขีสวัสดีครับ อันนี้ขอแนะนำสินค้าวิทยุธรรมะสุขีรุ่นปุ่มใหญ่ เป็นของลิขสิทธิ์แท้นะครับ อันนี้คือภาพสินค้าจริง นี่จะเห็นว่าเป็นเครื่อง ปุ่มใหญ่นะครับ ผู้ใหญ่สามารถใช้ได้ และนี่คือแพ็กเกจของเรานะครับ ที่เรากำลังจะเตรียมส่งลูกค้า นี่ครับ เป็นกล่องแพ็กเกจที่ สวยงามนะแล้วก็จะมีคู่มือสารบัญ พร้อมไปด้วยนะครับ แล้วก็มีกล่องใส่ เป็นของแท้ลิขสิทธิ์ 100% นะครับ สั่งซื้อสามารถทักแชททักคอมเมนต์ได้เลยนะ สินค้ามีมอก.ด้วยนะครับมาอันนี้เป็นการถ่ายเพื่อยืนยันว่าของเราตรงปก 100% นะครับ มีสินค้าจริงๆนะครับ นี่ เตรียมพร้อมส่งครับ
และใครเป็นผู้รู้จักมงคล เรื่องมงคลนี้ทำให้ผู้คนในที่ประชุมนั้น มีความเห็นแตกออกเป็นสามฝ่ายด้วยกัน กลุ่มหนึ่งมี
สัก7คลิป
ความเห็นว่า รูปที่เห็นเป็นมงคล กลุ่มหนึ่งมีความเห็นว่า มงคล